ตอนนี้วันสิบห้าแล้วเปลี่ยน ศูนย์สาม
โอ้ยเรามาถูกแนวเว้ย
ตอนนี้วันสิบห้าแล้วเปลี่ยน
ช่วยคนขึ้นก่อนช่วยคนขึ้นก่อน
เทียบข้างเลยเทียบข้างเลย เทียบข้างเทียบข้างเทียบข้าง
ระหว่างกลางร่องเป็นหาดจอมเทียนกับ
แต่พ้นแต่พ้น
ก็ปล่อยเรือก่อนเลย
ดึงมือดึงมือไอ้สองเอา
เอาเรือเอาเรือขึ้นหัวเรือเลย
ขยับเปลี่ยนตอนนี้
อยู่ที่นี่อยู่แล้วหรืออะไรครับ
อ่ากรุงเทพครับผม
เพราะว่า
อ่าเดี๋ยวเขาโทรมาเดี๋ยวเขาโทรมา เดี๋ยวสีคามโทรมา
ศูนย์แปดสามหกแปดสองเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสามหกแปดสอง เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง
พี่อุตส่าห์ช่วยผมผมยอมทำทุกอย่างเลย
เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับพี่
อ่าคือผมจะพายเรือไป ไปตั้งแคมป์ที่เกาะล้าน แต่ว่าเหมือน น้ำมันค่อยๆพอตอนผมออกอ่ะ คลื่นมันยังไม่แรงมันเป็นช่วงเย็นอยู่แล้ว เหมือนพอมันเริ่มมืดเริ่มแบบเริ่มมืดไปเลยคลื่นมันเริ่มแรงแล้วมันเริ่มซัดเข้าตัวเรือแล้วมันแบบน้ำหนักเรือมันมากแล้ว เหมือนแบบมันทรงผมทรงตัวไม่อยู่แล้วมันก็พลิกคว่ำไปเลยครับผม
อ๋อ คือพี่ออกไปไกลจากฝั่งแล้วใช่ไหมครับตอนที่
ใช่ใช่ประมาณแบบอีกที่
เกิดเรื่อง
ประมาณเหมือนจะเลยครึ่งทางเลยด้วยครับ
อืมตอนนั้นเป็นแบบ พระอาทิตย์ตกเลยแบบมืดแล้ว
มืดมืดไปเลยที่แบบไม่เห็นพระอาทิตย์แล้ว
อ๋อนี่ครับแล้วก็ น้ำเข้ามาแล้วก็โดนคลื่นซัดแล้วก็คว่ำเลย
ใช่ใช่ครับ